สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับและในวันนี้กลับมาเจอกับผมแวนเคฟซีเช่นเคยแปลว่าวันนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นๆหรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกหากท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องราวหรือสถิติของนักฟุตบอลคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยรางกันทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะและในวันนี้เราจะมาพูดถึงอนาคตของดีบาล่ากันหน่อยดีกว่าซึ่งหลังจากที่ย้ายมาอยู่ร่วมกับทัพม้าลายอย่างยูเวนตุสมาตั้งแต่ปี 2015 การเดินทางร่วมกันเป็นระยะเวลา 7 ปีของพวกเขาก็กำลังจะจบลงซึ่งในช่วงแรกๆที่ข่าวออกมาเนี่ยว่าดีบาล่ากำลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นช่วงนั้นก็มีข่าวมาเยอะเลยว่าเป้าหมายต่อไปของดีบาล่าน่าจะเป็นอินเตอร์มิลานหลายแหล่งข่าวรายงานแล้วด้วยซ้ำว่าดีบาล่าตกลงยอมรับเงื่อนไขส่วนตัวกับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่หลังจากนั้นไม่นานพออินเตอร์มิลานจะได้โรเมลูลูกากูกลับมาก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าดีบาล่าคงไม่ได้ย้ายมาอินเตอร์แล้วล่ะ และสโมสรต่อไปที่ดีบาล่าจะไปจะมีทีมอะไรบ้างเพื่อไม่การเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งพออินเตอร์มิลานได้กองหน้าคนใหม่มาแล้วเนี่ยสถานการณ์ของดีบาล่าก็ยังคงคลุมเครือซึ่งล่าสุดก็ได้มีนักข่าวของ Sky Sports รายงานว่าดาวเตะวัย 28 ปียินดีที่จะยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงแล้วเพื่อดึงความสนใจจากสโมสรต่างๆซึ่งจากที่แหล่งข่าวรายงานเนี่ยค่าเหนื่อยของดีบาล่าจะลงมาอยู่ที่ราวๆ 115,000 ยูโรซึ่งก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั่วไปของนักเตะแมนยูหรือแมนซีด้วยซ้ำซึ่งมันก็จะทำให้ดีลของดีบาล่าตอนนี้เนี่ยนั้นมันน่าสนใจมากเลยทีเดียวกับการเซ็นนักเตะที่เคยคว้าแชมป์เซเรียอามามากถึง 5 ครั้งโดยไม่มีค่าตัวแถมค่าเหนื่อยน้อยเท่านี้ใครได้ไปก็ถือว่าเป็นดีลที่เกินคุ้มถึงแม้ว่าช่วงหลังๆมาดีบาล่าจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บมาคอยรังควานอยู่เรื่อยๆก็ตามซึ่งดีบาล่าจะไปไหนต่อที่มีข่าวหนาหูที่สุดอยู่ในตอนนี้ก็คงจะเป็นสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองเพราะเอเย่นของดีบาล่าก็ได้ออกมาเผยว่าเมื่อปี 2019 ดีบาล่าก็เคยเกือบที่จะได้มาเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้วแต่ก็ยังคงเลือกที่จะอยู่ที่ยูเวนตุสต่อซึ่งในตอนนี้เนี่ยที่สัญญาของดีบาล่ากำลังจะจบลงก็ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยขึ้นมาเป็นสโมสรเต็งหนึ่งที่มีโอกาสจะเซ็นตัวของดีบาล่ามามากที่สุดนั่นเองซึ่งนอกจากแมนยูก็มีโรม่าที่มีข่าวเหมือนกันว่าโจเซ่มูรินโญ่ก็ต้องการจะดึงตัวของดีบาล่ามาร่วมทีมเหมือนกันก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าสถานีต่อไปของดีบาล่าจะเป็นแมนยูหรือโรม่าหรือจะเป็นทีมอื่นไปเลยมันก็เป็นไปได้อีกเช่นกันยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมและก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับ Player World ในวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับข่าวสารความรู้ความบันเทิงจากคลิปในวันนี้นะครับผมหากท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปกับ Football World ด้วยนะครับและถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับสวัสดีครับ